เรามาอยู่ที่บูธ Volvo ครับ
ที่เราชอบ
Volvo S60 นี่ Volvo S60 ครับ
เขามุก pearl แบบ
นะเป็นมุก pearl มุก pearl
แต่ไม่ค่อย shimmering เท่าไหร่ 2.1 ก็เท่ากัน
ใช่ใช่นั่นมันเป็นเกรดเดียวกันหมด นี่คือแบบ 2.19 เกรดเดียวกัน รถเกรดเดียวกันหมดเลย ทั้ง a200 คือถ้าเทียบกันนะ S60 a200 แล้วก็ ตัว X1 น่ะก็ ไม่นับ X1 เพราะว่า X1 เป็น SUV นะ
สีนี้ก็สวย
เออ
มีสีดำด้วย
ใช่ ตัว Mercedes-Benz A200 S60 แล้วก็ตัวซีรีส์2ของ Bmw นะก็ เกรดเดียวกันหมด ราคา 2 ล้านต้นๆ นิดๆ นะครับ
Shimmering
นี่
สวย
สวยไหม
ว่า ดู หรูกว่า benz
ดูภูมิฐาน
benz มันดู มันอาจจะเป็นรุ่นถูกสุดมั้งมันก็เลยทำดูแบบว่าไม่
เออ ไฟโฉบเฉี่ยวมาก ดูไฟ
ก็สวยกว่า benz
ดูไฟโฉบเฉี่ยว เออ นะ
ต้องดูปังๆ อี benz ไม่ให้ไปแล้วไม่เอาอะ
<laughs>
<laughs> อย่างน้อย5 ปีก็ยังดี3 ปีก็ยังดี อีนั้นแค่ประกันตัวรถแค่3 ปี
เออ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ 2.19 ตัวนี้นะครับ
ต่อหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่มันผลิตมาเพื่อแบบคู่แข่งแข่งกัน มันแข่งกัน ฮะ
สีนี้สวย
อืม
เพราะไม่เหมาะกับเราเลยเราขี้เกียจล้าง
มันสวยว่ามันสวยด้วย เออ อืม ไม่ยังไม่คิดเลย <laughs> เห็นว่าสวยแล้วเดิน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 เข้ามาก่อนเลย
ขาวดำ แล้วก็ copper grey ตัวนู้นค่ะมีสองตัวค่ะ เป็นน้ำตาลเทาค่ะ แล้วก็สีเทาค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยเครื่องจะอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะ
ครับ
8 speed
อืม
407 แรงม้าค่ะ เป็น plug-in hybrid ผสมเบนซินนะคะ
ไอเนี่ยน่าสน
ใช่ค่ะ
เนี่ยน่าสน
ชาร์จไฟหนึ่งครั้ง 3 ชั่วโมง วิ่งได้ 40 กิโลเมตรด้วยไฟฟ้าล้วน
อืม Legroom ข้างหลัง ได้ครับ มันดูแคบๆไปหน่อยนะ
คือไม่ได้นั่งอยู่แล้ว
เนาะ legroom ข้างหลังดูแบบแคบๆไปหน่อย
ลองนั่งก่อนค่ะ
<laughs> อ่ะลองดูครับอึ๊บ โอ้แต่ว่า
ก็เหลือ
เหลือนะ
คือต้องบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าเรามองจากมิติด้านนอกแล้วไม่ได้ลองนั่งจริงๆอาจจะมองว่ามันแคบ
ใช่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  ใช่
แต่พอเรามานั่งจริงๆอ่ะถามว่าคุณพี่เองมานั่ง
อ่า
headroom เหลือ legroom เหลือทั้งๆที่ข้างหน้าเองก็เป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างกว้าง
เออแปลกดีแปลกดี
คือมันแค่มิติเฉยๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบตัวเบาะอะค่ะ
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลังของอเมริกาออกแบบ เพราะฉะนั้นการนั่งอะค่ะลองนั่งชิดตัวหลังดูค่ะ
อืม
มันจะทุกอย่างมันจะลากไปกับในส่วนของตัวพื้นหลังเรารวมไปถึงสะโพกเรียกว่าเวลาเรานั่งปุ๊บมันรองรับทุกสรีระ
อืม ไม่โอเคว่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่โอเคว่ะ
ไม่เดี๋ยวต้องนั่งตรงลองคนขับก่อน
เออ ไม่โอเคว่ะแบบ
เพราะข้างหลังไม่มีคนนั่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยเรามาพร้อมฟังก์ชัน Pilot Assist กับ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานคู่กัน นึกถึงนักบินนะคะที่เขา กดบังคับเสร็จปุ๊บแล้วเขาสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ลักษณะเดียวกัน ปล่อยพวงมาลัยและคันเร่งได้เลยนะคะ กรณีที่เราขับไปแล้วเราต้องการล็อกความเร็ว
เป็น parking pilot ได้หรือเปล่าครับ
เป็น ใช่ค่ะเป็น park in park out ได้ด้วยค่ะ
อ่าโอเคชอบ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราขับไปอะค่ะ
ชอบ
เราตั้งความเร็วไว้ใช่ไหมคะ ปกติ cruise control ทั่วไปตั้ง100ต้องเหยียบเบรกคันเร่งเอง มันจะวิ่งที่100เลยถูกไหมคะ แต่ตัวเนี้ยตั้ง100เราปล่อยพวงมาลัย พวงมาลัยไม่ต้องบังคับ
อืม
นะคะ รถ follow ตามคันหน้า คันหน้าวิ่ง 60 มันจะวิ่ง 60 ให้ก่อน
อื
แต่ถ้าไม่มีคันหน้ามันจะวิ่งให้ที่100แต่ข้อดีคือเราปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเราปล่อยคันเร่งแล้วเบรกได้ค่ะ
ม อืม อืม
ตัวนี้มันช่วยบังคับคันเร่งและเบรกให้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เออแต่แปลกดีชอบลองมานั่งสิ
ดูลองนั่งตรง
อ่าลอง
ว่าโอเค
คุณผู้หญิงนั่งจะเหลือเยอะเลย
อ่าใช่
เพียบเลย ดูตัวเล็ก
มันดูแบบว่าแบบเออแบบแปลกดีแบบ ขออนุญาตดู feeling ตรงห้องห้องครับ ว้าดูเฮ้ยมัน โอ้โห เฮ้ย
โอเคไหมคะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เออไม่น่าเชื่อ ไม่เคย
เพราะว่าอย่างคุณผู้หญิงเองอะค่ะที่ออยแนะนำเมื่อสักครู่เนี้ย
ไม่คิด
feeling การนั่งอะต่อให้เป็นคนตัวใหญ่หรือคนตัวเล็กไปนั่งเบาะอะมันถูกกระชับมา
เออแบบ
เข้ากับสรีระของเราโดยที่เรารู้สึกว่าไม่เบาะมันก็ไม่ได้มีการปรับอะไรแต่มันรองรับสรีระเราหมดอะค่ะ
เฮ้ย work work
ลองนั่งข้างคนขับ
เบาะนี่เป็นเบาะลายเดียวใช่ไหมครับมีเบาะเป็นแบบมีหนังอื่นหรือเปล่าครับ
เป็นเบาะลายเดียวค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้มีหนังเดียวค่ะใช่ค่ะแต่ว่าเราเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งซ้ายและขวา
อ๋อหนังเดียวใช่ไหม ครับ
memory ได้2จุดในด้านฝั่งขวา
อืม
น้องคันนี้ค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้ ประกันเป็นยังไงบ้างครับ
ประกันนะคะในส่วนของตัวรถนะคะ3ปีหรือ
หรือว่าโปรโมชั่นอะไร
100,000 กิโลอันนี้เป็นประกันของตัวรถ
ครับ
Volvo ก่อนนะคะแต่โดยปกติเราจะมีประกันให้ชั้น1
อ่าฮะ
1ปีนะคะมีฟิล์มเซรามิกยี่ห้อโซลากายี่ห้อเดียวกับ benz ใช้
ครับ
ทั้งในส่วนของด้านข้างด้านหน้าแล้วก็สลูปติดให้ เป็นเซรามิก
อ๋อ ตัวนี้มีสลูปก็ติดมาแล้วเหมือนกันนะใช่ไหมโอเค
เป็นของแถมที่เราแถมให้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นที่เราแถม wall charge พร้อมติดตั้งให้ที่บ้าน
หรออ่าฮะอ่าฮะ
มูลค่า 60,000 บาทให้ด้วยค่ะ ใช่
เฮ้ยมีสลูปด้วย
เฮ้ยชอบอันนี้
พิเศษกว่านั้นคือ
ชอบสี
Volvo เนี่ยเขาออกแบบมาให้ลูกค้าไม่วุ่นวายถ่ายน้ำมันเครื่อง 20,000 กิโลหนึ่งครั้ง ปกติเราต้องไปถ่ายทุกปีทุกครึ่งปีก็คือ 10,000 โลใช่ไหมคะอันนี้ 20,000 โลครั้งหนึ่ง
พวกนี้พวกซันรูฟอะไรพวกนี้เป็นมาตรฐานของตัวนี้หรือว่าแถมให้ครับ
เป็นมาตรฐานของตัวนี้เลย
โอเค เออ
เฉพาะรุ่นนี้ค่ะสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่มีสลูปเลยถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีสลูป
อ๋อเฉพาะรุ่นนี้ S60 ใช่ไหมเมื่อ
ใช่ค่ะ S60 ค่ะ
กี้ไม่ได้ดู ประกัน3 ปีแสนโล
ใช่ค่ะ
อ๋อมีกล้อง
กล้องตัวนี้เป็นกล้องหลังค่ะ
กล้องข้าง กล้องหลังใช่ไหมครับเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เซ็นเซอร์ 12 จุดนะคะ มาพร้อมกับ City Safety แล้วก็ Cross Traffic ทำงานลักษณะเดียวกันแต่ว่าหน้ากับหลังเฉยๆ อันนี้เป็นการถอยหลังออกจากซอง อันนี้เป็นการเดินหน้า ทำงานก็คือว่าคนสัตว์ใหญ่ มอเตอร์ไซค์จักรยาน เด็กที่มีความสูงเกินหัวเข่า มันจับเซ็นเซอร์ปุ๊บมันเบรกอัตโนมัติให้กรณีเขาวิ่งตัดหน้าหรือตัดหลังค่ะ
Saving save save มาก <laughs> นี่เดินเข้ามายังไม่ได้อะไรเลยด้วยรู้เอ้ยสวยเว้ย <laughs> เออ
ชาร์จไฟหนึ่งครั้ง3ชั่วโมงวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน 40 กิโลเมตรค่ะ
อืม
อัตราการสิ้นเปลืองของเขาอะค่ะ เฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวอยู่ที่ 18 กิโลลิตร แต่ถ้ารวมไฟฟ้าด้วยจะอยู่ที่ประมาณ 49 กิโลลิตรค่ะ
หมายถึงว่าถ้าแบบว่าไฟฟ้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไฟฟ้าบวกเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริด
อืม เฮ้ย โอเคนะแบบ โอเคจังเลยอันเนี้ย <laughs>
ตัดเป็นทิ้งไป
โอเคจังเลยอ่ะเนี้ย
คือจริงๆถามว่า benz ดีไหมดีค่ะ benz มันด้วยแบรนด์ของเขาอะค่ะ แต่ว่าด้วยปัจจุบันนี้ benz ลดในส่วนของกลุ่มเป้าหมายลงนะคะ
ใช่ลด
อืม
แล้วพอเขาลดราคาปุ๊บเนี่ยแน่นอนตัวราคารถเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยราคา2
ราคา
ล้านกว่าจะไม่มีออปชั่นอะไรเลย ใช่ค่ะ
ผมขอดูด้านหลังด้านฝากระโปรงหน่อยนะครับ
ของเราจะแตกต่างสังเกตว่ามันจะกว้าง เพราะว่าอย่างถ้าเป็น
โอ้โห
benz เนี่ยปกติมันจะมีตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ขึ้นมา
อ่าครับครับ
ถูกไหมคะแต่ว่าของเราตัวเนี้ยไม่มีแบตเตอรี่
ครับ
แบตเตอรี่มันอยู่ตรงกลางค่ะ ตัวนี้พื้นที่ห้องเก็บในส่วนของตัวนี้ก็เลยจะกว้าง
อืม อืม เออตรงนี้กว้างเลย นี่ เป็น
ในนี้เรามีสายชาร์จมาอีกหนึ่งสายค่ะ เป็นปลั๊กแบบ Type 2 คุณลูกค้าสามารถเสียบปลั๊กบ้านได้เลยในการชาร์จแบต
อืม อืม
ค่ะ
ไม่มียางอะไหล่
ไม่มียางอะไหล่เราจะมีชุดในส่วนของการเติมลมยางเข้าไป
เป็น ตัวซ่อมใช่ไหม
มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เข้าไปเคลือบอะค่ะ
ครับ เออครับ
ทำให้รถสามารถวิ่งต่อได้อีกสักระยะหนึ่ง
โอเค ใช้ได้เลย
อยากกินปังเยาวราชจังเลย
สวยชอบ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับผมหรือนำบัตรก็ได้ครับเออ
ได้เลยค่ะ นำบัตรแล้วกันนะคะ
โอเคครับ
ขอเบอร์
เออขอเบอร์
ไปพูดขอเบอร์เฉย
ขอเบอร์ ขอเบอร์
ไม่ใช่เพราะว่าในนามบัตรมันมีเบอร์ค่ะ
ขอเบอร์ โอเคขอเบอร์ เออ
แต่ถ้า
ตกใจเลยขอเบอร์
กำลังเปรียบเทียบกับ
เออ
benz หรือว่ายังไงคะ
กับ BM
จริงๆมีในใจอยู่สามรุ่นแต่เฮ้ยเดินมาเอ้ยโอเคฮะไอ้นี่
ไม่จริงๆอ่ะเขาชอบยี่ห้อนี้มากกว่า
S60
benz อยู่แล้ว
เออ
benz มันดูเกลื่อน
ใช่ค่ะโดยปกตินะคะ
อันนี้มันจะดูหรูกว่า
แต่ว่าอย่าง BM อะถามว่ามันก็อยู่ที่ดวงคือปกติแล้วส่วนลด BM เยอะ คนเขาชอบคุยกันเล่นว่าเอาส่วนลดที่เยอะอะไปใช้ในช่วงปีที่สี่
ซ่อมใช่ไหม
อ่า
แต่ของเราอ่ะ
เออ
มันเป็นในส่วนของตัวอะไหล่ตลอดชีพค่ะสมมุติว่าถ้าหมดประกันไปแล้วลูกค้าซ่อมหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ
อะไหล่ชิ้นนั้นจะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ไม่ต้องมาเสียตังค์ซ่อมอีก
อุ้ยจริงดิเฮ้ยนี่ไม่รู้เลย
ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็น warranty แบบใหม่ที่ volvo ออกมาให้
ไม่รวมอะไรสิ้นเปลืองนะครับ
<laughs> เหรอ
ยกเว้นยางหลอดไฟที่ปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อะไหล่พื้นฐานรถยนต์ทั่วไป่อ่ะคือประกัน่ตลอดชีพเลยใช่ไหมครับ
ใช ใช ใช่ค่ะ อายุตลอด
ยกเว้นแบตเตอรี่ไฮบริดครับแบตเตอรี่ไฮบริดถ้าเปลี่ยน
8 ปี
หลังจาก8 ปีอะครับจะรับประกันเพิ่ม5 ปีแสนโล
อืม
แต่ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมอ่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่
อายุประมาณ 20 ปีได้
อายุการใช้งานของเขาอยู่ที่ 15-20 ปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ต้องมีการกระตุ้น volvo เขาเลยทำมันสมองมาว่าลูกค้ามีการเหยียบเบรกหรือว่าคันเร่งมันจะมีการตีไฟกลับเข้าไป เพื่อเป็นการกระตุ้นรักษาแบต อยู่แล้วด้วย งงไหมคะ
ไม่งงครับไม่งงไม่คือตอนนี้สองจิตสองใจแล้วว่าไอมีตัวนี้มีเทียบด้วย
ค่ะ
<laughs> มีเปรียบเทียบด้วยว่ะ
ชอบแล้วแหละถึงก็ขอเบอร์เนี่ย
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ฟังก์ชันหน้ารถจะเป็นเหมือนจอ
เออ
iPad 9 นิ้ว ลูกค้าสามารถ
อ่าฮะ
touch screen ได้เลยใช้งานง่าย
อืม
อยากเห็นสีอื่นเลยอะมีสีอะไรบ้างนะคะ
เออมีสีอะไรบ้างครับ
สีขาว
เดี๋ยวดูตรงโบรชัวร์ดีไหมคะ
มีสีขาวนะครับ สีขาวตัวนี้นะครับ สีดำตัวนี้นะครับ สี Pebble Grey สี Pebble Grey คันนั้นแล้วก็สี Thunder Grey คันนี้
โอ้ ตัวชอบว่ะชัวร์เลยอ่ะ
ชอบอันนี้เลย
อีเนี้ย
ชอบนี้เลย
อีนี้เลยเนี่ยอีนี้เลยเนี่ยชัวร์เลย
สีนี้เป็นสี signature ของ Volvo ค่ะที่ใครๆทำก็ทำไม่เหมือนค่ะ
อ่า
เฮ้ย
เออ
นี้แหละ
มันเป็นน้ำตาลออกเทาออกทองค่ะ ซึ่งมันไม่มีใครทำเหมือน มีคนพยายามจะทำเหมือนกันแต่มันไม่ใช่
อ๋อ
Pebble Grey ค่ะ
โอ้
อ้อย
shimmering เบา
ใช่ใช่ใช่คือ shimmer มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นอารมณ์แบบบลอนๆหน่อย้
โอ แบบ
แต่จริงๆมันคือ
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ออกไปน้ำตาลทอง
ๆใช่ใช
จะน้ำตาล่ทองจะไม่ใช่จะน้ำตาลเทาก็ไม่ใช่
แบบ เปลือกช็อกโกแลตอะ
อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าดูฟังก์ชันภายในรถง่ายๆค่ะ
<laughs> โอ้โหดูบอร์ดดิ
เราอ่ะเพิ่มเงินอีกแค่400,000นะคะ แต่ว่าตัวนี้สิ่งแรกที่เราได้รับก็คือกล้อง 360 องศารอบคัน นะคะ ตัวเบาะที่ลูกค้าสามารถปรับได้ สังเกตว่าเราจะมีฟังก์ชันหน้ารถตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
กรณีที่เราจะปรับตัวนี้เราแค่เลื่อนลงมา
อุ้ยไฮโซ
มันเป็นที่รองเท้าให้เพราะ Volvo มองแล้วว่าลูกค้าขับระยะเวลานานเท้าชา มีปัญหาเรื่องเท้า
ครับ อือฮึ
ตัวนี้มันเป็นตัวพักขาตัวรองน่อง
อ่า
ค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณลูกค้าจะปรับความนูนของตัวเบาะก็ได้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะนูนขึ้นมา ใช่ค่ะ เป็นการรองรับสรีระลูกค้า
มันเหมือน safe หลังเลยนะแบบ เออโอเคว่ะ
เบาะตัวนี้อยากให้ลองนั่งมากกว่าเบาะตัวนู้นนะคะ
<laughs> สีชอบเลยตัวนี้นะครับสี ชอบสีจัง โอ้ดูภายใน อ่า
เบาะตัวนี้สังเกตว่าจะนั่งสบายกว่ารุ่นนั้นอีก
โอ้ ตัวนั้นว่าสบายแล้วเนาะ
ใช่แล้วก็อันนี้เราปรับความนูนของตัวเบาะค่ะ
โอ้
เหมาะกับตัวมากเลยชอบคนหลัง
ดีไหมคะนูนขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้ปรับแค่ตัวนั้นนะคะมันปรับ มานิดนึง
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้องแล้วเป็น
ชิบหายแล้วเนี่ยแม่งแบบ
ต้องแล้ว
เพราะว่าจริงๆเครื่องเสียงตัวนี้ลูกค้าดูค่ะมันได้ฮาร์มานนะคะ
ชิบหายแล้วแม่ง โห
มันไม่ได้เป็นเครื่องเสียงทั่วไป เป็นแบรนด์ระดับเดียวกับ Benz หรือ BM ใช้อยู่แล้วโดยปกติ กล้อง 360 องศาลูกค้าใช้ง่ายค่ะ
โอ้โห
สไลด์ขึ้นสไลด์ลงก็เป็นกล้องแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วกล้องมีความชัดค่อนข้างมากนะคะ ระหว่างที่ลูกค้าขับรถเราสามารถดู performance ของตัวรถเราได้ด้วยค่ะ วิ่งเครื่องยนต์หรือวิ่งน้ำมัน นะคะ หรือแม้กระทั่งคุณลูกค้าจะดูว่าตอนนี้car status เราเป็นยังไงล้อรถยนต์เราโอเคไหม เราสามารถดูได้ มันจะบอกปุ่มเขียวให้ว่ารถเราโอเคอยู่นะตอนนี้ คือมันทำให้สำหรับผู้หญิงและผู้ชายขับอะง่าย อย่างเราเป็นผู้หญิงเราจะมองว่าเอ๊ยยางรถยนต์นิ่มไปหรืออะไรบางทีเราไม่รู้เลย
อืม
ตัวนี้เป็นจุดเขียวก็คือยางโอเคนะคะบอก status ว่าอีกกี่กิโลอีกกี่วันต้องเข้าศูนย์ตัวนี้ก็จะมีชัดเจนให้
อืม
นะคะ ตัวนี้มี Park in Park out Call Traffic ที่ออยบอกไป นะคะรวมไปถึงตัวนี้เรามีในส่วนของ roadside ตัวนี้จะเป็นบอกป้ายจราจรว่าพื้นที่ตรงนี้ขับได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือข้างหน้ากำลังจะมีกล้องตรวจจับความเร็ว เราสามารถเบาเครื่องยนต์ได้นะคะ
ว้า
แล้วก็ ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ามีบุตรหรือว่าเลี้ยงน้องหมาไหมคะ
ครับ มีน้องหมาครับมีน้องหมาครับมีน้องหมา
โอเค คืออารมณ์เดียวกับออยออยเลี้ยงเฟน
ครับ
มันจะมีปัญหาคือบางทีน้องนอน แล้วเราจะลงไปซื้อของ
อ่า อ่า
แล้ว เวลาเขาตื่นอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าเขาตื่นหรือเขาหลับ ตัวนี้เรากดคำว่า
แล้ว
reduce guard ไปนะคะ เมื่อไหร่ที่รถมีการสั่นสะเทือนรถจะร้องเรียกเรา เป็นความปลอดภัยจริง ๆ ใช้กับเด็กก็ได้เผื่อในอนาคตมีบุตรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
น้องหลับอยู่ในรถเนี่ย สมมติถ้าน้องตื่นมีการสั่นสะเทือนปุ๊บเราจะรู้เลยว่าน้องตื่นแล้วรถมันจะร้อง เป็นความปลอดภัยที่เรามีให้เพราะเรามองว่าบางทีลงไปซื้อของเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียว
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อม blind spot นะคะ คือตัวนี้อยู่ด้านข้างกระจก บอกมุมอับของตัวรถค่ะ ใน 70 เมตรแรกมันจะขึ้นเป็นสีแดง
อืมครับ
ถ้าเข้ามาใกล้อีกมันจะกระพริบ
อืม
นะคะ เข้ามาใกล้กว่านั้นอีกเหมือนเวลาที่เราเจอมอเตอร์ไซค์ผ่านข้างหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดัง
โอ้
แล้วก็
ไอ้นี่ใหญ่ไหมที่บอกว่า
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ไม่บังใช่ไหม
ไม่บังเท่าไหร่เออ
ใช่ค่ะที่มันไม่บังเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากระจกเราอะไม่ได้อยู่เสา A แต่กระจกเราอยู่ตรงประตู
เออ
คุณลูกค้าดูด้านนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โห
ตัวเริ่มต้นก็มีครับ เป็น S6
ใช่ ใช่ใช่
S60 จะเป็น S60 จะเป็นรุ่นเดียวที่มีซันรูฟใช่ครับ
โอ้แบบสวยว่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสู่โลกของเปอร์โย ยนตรกรรมที่มีประวัติยาวนานกว่า
ใช่ไม่บัง
210 ปี ด้วยการสร้างสรรค์จากประเทศฝรั่งเศส
แล้วก็ที่กำลังจะนำเสนอคือตัวสลูป
ที่ซึ่งยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่ขับเคลื่อนให้แบรนด์เปอร์โยมุ่งมั่นสร้างสรรค์ยนตรกรรมคุณภาพสูงที่มีรูปลักษณ์พิเศษและแตกต่าง ออกแบบตามสไตล์ฝรั่ง
นี่เปิดสลูปแล้ว
วัสดุที่ผ่านการคัดสรรอย่างประณีตเทคโนโลยีที่ไร้ขีดจำกัด
โอ้โห
สลูปที่ออยกำลังจะนำเสนอเพราะว่าปกติแล้วถ้ามันเป็นรถที่รถสี่ประตูอะค่ะ
<laughs>
การเดิน
สลูปโดยทั่วไปจะมีแค่ครึ่งแรก
อ่าครับใช่
แล้วก็ตันข้างหลังตรงนี้จะตันไปเลยแต่คุณลูกค้าลองเปิดสังเกตจากด้านหลัง
ครับ
สรุปของเราคืนพื้นที่มาถึงกินพื้นที่มาถึงเบาะด้านหลังค่ะทำให้คน
อ๋อ
ในกรณีที่เรานั่งระยะทางไกล
ครับ
ค่ะ
โอ้
มาแล้ว
โอ้
มีศูนย์ที่สุขุมวิทหลายศูนย์ด้วย
เหรอ
เอ้ยไอตรงที่นั่นใช่ศูนย์ volvo ปะ ไอตรงเลยคอนโดเราไป
ถ้าหมด motor show นี้แล้วคุณออยอยู่ศูนย์ไหนครับเนี่ย
พระรามสองค่ะคือที่แนะนำให้ไปพระรามสองเพราะว่าของเราอ่ะมีอู่ซ่อมสีตัวถังอยู่ในศูนย์บริการเลยอนาคตลูกค้าเองมา
พระรามสอง
maintenance ไม่ต้องกลัวหรือกังวลใจว่าจะต้อง transfer รถไปที่อื่น ตัวนี้มันครบวงจรในโชว์รูมอยู่แล้ว แล้วก็ขณะเดียวกัน volvo มัน2 ชั่วโมง20,000 กิโลอะค่ะถึงถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าลูกค้าเองเจอเราแค่ครั้งเดียวเองต่อปี มันไม่จำเป็นต้องมาบ่อย
เห็นปุ๊บแล้วใช่เลยอ่ะ <laughs> ใช่เลยสีเออ
เนี่ยเพิ่งจะตรงใจตรงกันอันเดียวนะ
เออนะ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 โอเค น่าหมดได้ยังครับที่จะ recommend แนะนำนั่นหมดแล้วนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคผมเคลียร์แล้ว
รุ่นนี้เป็น keyless นะคะถ้าเป็นตัวท็อป
โอเค
ก็คือสองมือแล้วก็เปิดได้เลย
เอ๊ะ ตัวท็อปกี่บาทนะครับ
2,590,000 บาท
2.59
ใช่
ในขณะที่ตัวเริ่มต้น2.19
เริ่มต้น 2,190,000 บาท
โอเค
แต่ตัวเริ่มต้นก็มีสีนี้ใช่ปะ
ตัวถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็มีสีนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะมี
อืม แต่ตัวนี้มันเทพตรงเบาะอะมันเบาะมันเจ๋งว่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆคือไอมองว่าถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งครั้งด้วยรถ volvo เราอ่ะใช้ขั้นต่ำ8 ปีอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ที่คนใช้กันมันจะใช้ระยะเวลานะคือมันเป็นรถที่ค่อนข้างสมรรถนะอึดใช้คำนี้นะคะคือหมายความว่าปกติลูกค้าซื้อไปอ่ะลูกค้าใช้เกิน5 ปีอัพอยู่แล้วออยก็จะแนะนำว่าซื้อเป็นฟังก์ชันที่ครบดีกว่าเพราะด้วย option ที่มันมาPilot Assist Adaptive Cruise Control เนี่ยถ้าปกติแบรนด์อื่น 4-5 ล้านไปแล้วอาจจะต้องซื้อเราซื้อไปเนี่ยสมมุติเราซื้อตัวเริ่มต้น เราอาจจะต้องใช้ไป3 ปี 5 ปีฟังก์ชันมันล้าหลังแล้วแต่ตัวนี้มีทั้ง Plug-in Hybrid มีทั้งระบบช่วยจอดคือฟังก์ชันมันมาครบต่อให้คุณลูกค้าค่ะอีก3 ปีข้างหน้ารถเราก็ยังสามารถที่จะแบบไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นใช่ค่ะ
อืม ครบนะ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยว
ได้ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ เฮ้ยอันเนี้ยแหละ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละแน่นอน
คุณจะ
อ่ะเราดูข้างหน้าก่อนนี่
ที่ปรากฏขึ้นบน
ไม่เป็นรูพึ่ง
ระบบเกียร์
ไม่เป็นไอ
ใช่
Control ห้องโดยสาร
สีมันใช่สีมันใช่เลย
ระบบส่งกำลัง
นี่
Efficient Automatic Transmission EAT
โห
ควบคุมผ่านทันที Electronic Impulse Control
แล้วโอ้แล้วจะบอกว่า
อย่างมีสไตล์
เซลล์
และใช้งานได้สะดวก สามารถใช้เปลี่ยนสถานะเป็นจอดโดยอัตโนมัติเมื่อดับ
ตั้งแต่ที่สัมผัสมาเซลล์ดีกว่า
เกลียดจริง
เครื่องยนต์
ทุกศูนย์เลยนะแบบเซลล์ดีกว่าทุกศูนย์เลยนะ
หลังคากระจก Panoramic Glass Roof พร้อมฟังก์ชันกระโดด
ใช่ แบบ
ว่า
หรือสไลด์เปิด
BM
กระจกหลังคาบานใหญ่
อธิบายเคลียร์แล้ว Volvo
เปิดได้กว้าง 0.6 นิ้ว
อธิบายเคลียร์กว่าชัดเข้าถึงลูกค้า
มัน ไม่ใช่เรื่องการอธิบายด้วยตัวมันเป็นเรื่องของน้ำเสียงที่
อ่า
ชวนซื้ออะ
การเข้าถึงลูกค้านะแบบว่า
ไอ้แบรนด์อื่นจะดูแข็งๆไปหน่อย
นะ เนี่ยแล้วแบรนด์เนี้ย <laughs> แบรนด์อะไรวะโรลส์รอย
โหรวยชอบเลยอ่ะไอ้ห่าเบนซ์เอ็มนี่กระจอกไปเลยอะ
นะ
แล้วชอบอยู่แล้วด้วยอะ
นี่สีอะไรวะเนี่ยดูดิดู Aston Martin
สียาทาเลปตัน
โอ้โห ดูดิ
สียาทาเลปตัน
ว้า นี่อธิบายเนี่ยตามวิดีโอเนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
โอ้ต้องเอาแล้วว่า
เกือบครึ่งชั่วโมงนะแบบ
ถึงจะไม่ใช่ปีหน้าก็ปีถัดไปก็รับลูกเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เอาล่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วที่เราอยากดูนะ
หมดแล้วที่ผมอยากดูนะ
ไม่ใช่คนอื่นอยากดูนะ
คนอื่นอยากดูอะไรก็แล้วแต่ก็ลองมาดูเองแล้วกันวันที่
คนอื่นอยาก มาดูเอง
งาน Motor Expo International 2020 นะครับก็
13เนี่ย
ตั้งแต่3ธันวาถึง13ธันวาถึง13ธันวานะครับก็10วันเท่านั้นวันนี้วันที่10ละ อีก3วันนะครับนะก็ ลองดูแล้วกัน มีมอไซค์ด้วยนะมอไซค์ใครสิงมอไซค์แฟนคลับมอไซค์ก็ลองดูแล้วกัน โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กด